ในปัจจุบันนี้ คำสอนบางอย่างในพระพุทธศาสนาเราเนี่ย ไม่ได้ถูกแปลถูกสอนให้ตรงความหมาย แต่ว่าไปปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสังคมนั้นๆเนี่ย ยกตัวอย่าง คำว่ามิจฉาวนิชชา คือการค้าขายที่ไม่ชอบธรรมเนี่ย ถ้าเอาตรงๆตามพระพุทธบัญญัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ชาวพุทธรุ่นหลังๆเนี่ยทำตามคำสอนตรงนี้ไม่ได้ก็เลยเป็นเลี่ยงบาลี แปลเป็นอย่างอื่นนะ ก็คืออาชีพที่พระพุทธเจ้าทรงห้ามเนี่ย มีห้าอย่างเนาะ ก็คือการค้าขายสัตราอาวุธนะ การค้าขายสัตว์ รวมทั้งมนุษย์การค้าขายเนื้อ การค้าขายสิ่งมึนเมาแล้วก็การค้าขายยาพิษเนี่ย มีคำหนึ่งที่บอกว่าสัตตวนิชชา สัตตวนิชชา ความหมายเดิมก็คือการค้าขายสิ่งมีชีวิต คำว่าสัตว์ในที่นี้ก็ดังที่อธิบายข้างต้นเนี่ย เช่นคำว่าสัตว์โลกเนี่ยมันไม่ได้จำเพาะเจาะจงเฉพาะสัตว์เดรัจฉานแต่รวมหมายถึงมนุษย์ด้วย ดังนั้นสัตตวนิชชาเนี่ย เขาเลยแปลบอกว่าค้าขายมนุษย์แต่ความจริงแล้วสัตตะตัวนี้ไม่ได้เฉพาะมนุษย์มันรวมถึงสัตว์เดรัจฉานด้วย สัตตะแปลว่าสิ่งมีชีวิตแต่ทำไมบ้านเราจึงลดขอบเขตลงมาเหลือแค่ว่าค้ามนุษย์ ต้องรวมไปถึงการค้าสัตว์ เดรัจฉานการค้าสัตว์สิ่งที่มีชีวิตด้วยเนี่ย เพราะว่ามันมีสองข้อต่อกันก็คือสัตตวนิชชาค้าขายสัตว์กับมังสะวนิชชา มังสะเราก็รู้อยู่แล้วว่าเนื้อนะเนื้อที่ชำแหละออกมามาจากการฆ่าเนี่ยเนื้อทุกอย่าง เนื้อปลาเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อวัวเนื้อควายเนื้อสารพัดอย่างเนี่ย แต่ว่า พอไปแปลก็เลยแปลบอกว่ามังสะวนิชชาค้าขาย ค้าขาย สัตว์มีชีวิต แต่เมื่อพุทธศาสนาตกมายังดินแดนที่คนถวายอาหารพระเนี่ย เป็นคนค้าขายเนื้อสัตว์ คำสอนก็เลยแปลเปลี่ยนไปนะ การค้าขายสัตว์ เป็นเท่านั้นแต่พอพอ ไม่พอนะยังตีกรอบลงไปให้แคบไปอีกว่า สำหรับฆ่าเพื่อเป็นอาหารเป็นการแก้ไขคำสอนเดิมเพื่อให้ค้าขายสัตว์เพื่อการใช้แรงงานได้ เพื่อเป็นสัตว์เลี้ยงได้หรือเพื่อการอื่นได้ ทำให้การค้าเนื้อสัตว์กลายเป็นเรื่องถูกต้องชอบธรรม ทั้งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่ามิจฉา คำสอนตามพุทธศาสนาทุกวันนี้เนี่ย ที่ บางทีเขาแปลไม่ถูกนะแปลไม่ตรงก็เพราะว่า เพราะอะไร เอาความถูกใจ ทุกวันนี้ศาสนาพุทธเนี่ยเลยเป็นศาสนาที่ภิกษุส่วนใหญ่ มักจะไม่เทศให้ขัดญาติโยม เดี๋ยวไม่เหลือคนใส่บาตร เดี๋ยวไม่เหลือคนใส่ข้าวให้กินอย่างนี้เป็นต้น พระพุทธศาสนาเนี่ยสอนให้งดเว้นการเลี้ยงชีพในทางที่ไม่สมควรเนี่ยเรียกว่ามิจฉาวนิชชาคือการเลี้ยงชีพในทางที่ผิด เพราะเป็นอาชีพที่ส่งเสริมการเบียดเบียนและการทำลายชีวิตประกอบด้วยหนึ่งนะสัตถวนิชชาการค้าขายสัตราอาวุธอันเป็นเครื่องประหารเช่นหอกดาบปืนระเบิด รวมทั้งตาข่ายแหข้อง เบ็ดตกปลา ทุกอย่างที่มันทำลายชีวิตสัตว์เล็กๆจนกระทั่งทำลายชีวิตมนุษย์รวมอยู่ในข้อนี้หมด สองสัตตวนิชชา สัตตวนิชชาจะแปลว่าค้าขายมนุษย์อย่างเดียวไม่ได้ต้องแปลว่าทั้งค้าขายมนุษย์แรงงานต่างด้าวแล้วก็ค้าขายสัตว์มีชีวิตทุกประเภท ฟาร์มหมูฟาร์มไก่ ทุกอย่างรวมอยู่ในข้อนี้หมดนะ แล้วก็มังสวนิชชาคือการขายเนื้อนะมังสะเรารู้อยู่แล้วว่ามันแปลว่าเนื้อ การค้าขายเนื้อมันก็เป็นผลพวงมาจากการฆ่าสัตว์ถ้าไม่ฆ่าสัตว์มันก็ไม่มีเนื้อ การค้าขายเนื้อก็แสดงว่า ต้องฆ่ามัน ทั้งปาณาติบาตทั้งเป็นมิจฉาอาชีวะเนี่ยผิดสองทอดเลย แล้วก็สี่มัชฌวนิชชาค้าขายสิ่งมึนเมาเนี่ยพวกเหล้าเบียร์ ยาเสพติดทุกอย่างที่มันทำลายระบบสมอง กัญชาเฮโรอีนฝิ่นยาอียาไอยาเคทั้งหมดรวมอยู่ในข้อนี้นะ ห้า วิสวนิชชาการค้าขายยาพิษ ยาพิษฆ่าคนยาพิษฆ่าสัตว์ยาฆ่าแมลงก็รวมอยู่ในข้อนี้ ดังนั้นแล้วเนี่ย การที่พระพุทธศาสนาเราเนี่ย ดั้งเดิมเลยสอนให้ละเว้นการค้าขายอาวุธก็เพราะเห็นว่า เป็นเครื่องมือแห่งการเข่นฆ่าทำลายชีวิตทั้งต่อตัวมนุษย์และก็สัตว์อื่น การแสวงหาเลี้ยงชีพตนเองให้อยู่รอดจากการค้าศาสตราอาวุธก็เท่ากับเป็นการดำรงชีวิตจากการฆ่าทำลายโดยเฉพาะกับชีวิตมนุษย์และชีวิตสัตว์ด้วยกันเอง การสอนให้ละเว้นการค้ามนุษย์และการค้าขายสัตว์มีชีวิตก็เพราะว่า มนุษย์นะ มีสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐาน มีศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์เหมือนกัน มนุษย์จะไปซื้อขายมนุษย์ด้วยกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง การค้าขายมนุษย์ เท่ากับเป็นการลดค่ามนุษย์ลงไปเป็นสัตว์ การแสวงหากำไรจากการค้ามนุษย์ค้าขายสัตว์มีชีวิตเนี่ย ทำให้ ย่ำยีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ด้วยกันเองแล้วก็ทำลายชีวิตอื่นเพราะว่า ทุกชีวิตล้วนแต่รักสุขเกลียดทุกข์รักชีวิตของตัวเองเท่านั้นเนี่ย เราจึงต้องเอาตัวเรานี่แหละเป็นบรรทัดฐานและต้องเมตตาคนอื่น ให้เหมือนตัวเราเนี่ย การสอนให้ละเว้นการค้าขายเนื้อสัตว์ก็เพราะว่าสัตว์ทุกตัวมันรักชีวิตอยู่แล้ว การแสวงหาเลี้ยงชีพจากการค้าขายเนื้อเนี่ยมันก็เป็นบ่อกเกิดแห่งการเบียดเบียนการทำลายชีวิตเนี่ย เป็นการดำรงชีวิตตนเองให้อยู่รอด บนความทุกข์ของสัตว์อื่น อยู่บนซากศพของสัตว์อื่นเพราะว่า ยินดีพอใจในการกินซากศพนะ ที่พูดเสมอว่าเป็นสัตว์ประเสริฐเป็นสัตว์ประเสริฐเนี่ยแต่ยินดีพอใจในการกินซากศพของสัตว์อื่นๆจะเป็นผู้ ที่ถือว่า เป็นอย่างไรให้เราคิดดูเนี่ย อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้มีการกระทำผิดกฎหมายนะ ของผู้ลักลอบค้าขายสัตว์ป่าสงวน หรือหากเป็นการค้าขายสัตว์เพื่อใช้แรงงาน ความจริงแล้วสิ่งเหล่านี้มันผิดนะเราก็ต้อง มีปัญญา ต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานแห่งความเมตตากรุณาแล้วก็ศีลเป็นสำคัญ ต่อมาพระพุทธเจ้าสอนให้ละเว้นจากการค้าขายน้ำเมาก็เพราะว่า ยึดหลักการที่ว่าการขายเป็นการส่งเสริมและการผลิต และการส่งเสริมการดื่มเนี่ยการดื่มน้ำเมาเป็นสาเหตุของการประกอบกิจกรรมที่ก่อให้เกิดทุกข์ เป็นโทษทั้งแก่ตนเองแล้วก็ผู้อื่น ในพระไตรปิฎกได้แสดงโทษของการดื่มสุราไว้หกประการ ก็คือการทำให้สูญเสียทรัพย์ ก่อการทะเลาะวิวาท ทำลายสุขภาพกายสุขภาพจิต เสื่อมเสียกิตติยศชื่อเสียงทำให้ขาดความละอายนะกล้าทำทุกอย่างบาปก็ได้ แล้วก็ทำลายสติปัญญาระบบสมอง การที่พระพุทธเจ้าสอนให้ละเว้นการค้าขายยาพิษก็เพราะว่ายาพิษเนี่ยมันทำลายชีวิตมนุษย์แล้วก็สัตว์ต่างๆโดยเฉพาะเนี่ยการใช้สารพิษปลอมปนไปกับอาหารเพื่อให้น่ารับประทาน การใส่สารต่างๆลงไปเนี่ยทำให้ผู้บริโภคได้รับสารพิษโดยตรงหรือว่าโดยอ้อม ส่งผลกระทบต่อชีวิตทำให้สูญเสียอวัยวะหรือว่า พิกลพิการ แม้ไม่ตายก็ทำให้สุขภาพจิตและก็สุขภาพร่างกายเสื่อมโทรมอย่างรุนแรง นอกจากนี้เนี่ยการใช้สารเคมีต่างๆมันเป็นผลกระทบต่อระบบนิเวศนะ ทำลายธรรมชาติสิ่งแวดล้อมการค้าขายดังกล่าวมานี้เนี่ย พระพุทธศาสนาก็คือพระพุทธเจ้า ทรงห้ามเพราะเป็นการประกอบการงานที่มีโทษ มีโทษต่อผู้อื่นต่อสังคมส่วนรวมเนี่ย หากอาชีพเหล่านี้เข้าสู่กระบวนการทางธุรกิจเนี่ย ย่อมเป็นการส่งเสริมให้คนในสังคมกระทำผิดทางจริยธรรมได้ง่ายขึ้น เราจะไปอ้างว่าคนทั้งโลกทำกันนะกฎหมายมันก็ผ่าน แต่กฎหมายเราต้องดูว่าใครเป็นผู้ตั้งกฎหมาย ก็เพราะมาจากเอาตัวตนเป็นใหญ่ พอมารวมกันมากเข้ามากเข้ากฎหมายที่มันผิด กฎแห่งกรรมที่มันผิดศีลผิดธรรมมันก็คลอดออกมา มันก็ผ่านออกมาเช่นกฎหมายทำแท้ง กฎหมายบ่อน กฎหมายที่มันทำผิดศีลเหล่านี้เพราะเอาความถูกใจเหนือความถูกต้องเนี่ย อาชีพที่เกี่ยวกับการฆ่าเนี่ย ถึงแม้ไม่อยากทำ แต่ด้วยความยากจน เรื่องปากเรื่องท้องคิดแต่ว่าจำเป็นเนี่ย การคิดอย่างนี้คือความเห็นแก่ตัว มนุษย์เราคือผู้ที่ประเสริฐเป็นผู้มีปัญญา เราทุกคนต้องใช้สติใช้ปัญญา